โจมตีครับผมมาตุ้มตุ้มตุ้ม้ยดขูขอขอกราบสวัสดีเพื่อนเท,ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเจลเดย์เกมและในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกมวันพันแมนเดอะสโตรกเก็ตโมบาย どうせならもっと強いやつと遊びたか,かった。 สำหรับวันนี้นะฮะครับผมเองก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวอัลสูวิเล็กเมทินไนตัวนี้นั่นเองบอกได้เลยว่าการทำนายของผมนั้นโคตรจะแม่นยำนะฮะนึกว่าเป็น GM ปรปะทพูดปุ๊บมาปั๊บแล้วมาจริงๆด้วยนะฮะสำหรับเมทินไนจริงจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ GM หรอกนะเพียงแค่ข้อมูลมันหลุดออกมาแค่นั้นเอง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากรู้นะครับว่าตัวละครตัวต่อไปเป็นตัวอะไรก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่ซอมบี้แมนนะครับเป็นตัวกระบองเหล็กนะจ๊ะส่วนซอมบี้แมนที่ใครรอยอยู่นั้นก็ เร็วๆนี้มาแน่นอนเพราะฉะนั้นดองตัวดำไว้ได้เลยนะจ๊ะหนูๆเริ่มแรกเลยนะครับผมเจ้าตัวเมเทอร์ไนท์เนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดของสายเทคนิคและยังอยู่ในฝ่ายของฮีโร่จุดเด่นของเขานั่นก็คือดามเมจเผาไหม้เป็นหมู่กว้างสําหรับสกิลแรกนั่นก็คือไมโครมิไซล์เมเทอร์ไนท์จะทําการยิงมิตซลยให้แก่เป้าหมายรายเดียวสร้างดาเมจไปเลย1 2 0และยังมีโอกาส100%ที่จะทําให้เป้าหมายหลักของเรานั้น ผลเผาไหม้จํานวน2รอบและดาเมจต่อเนื่องที่โดนนั่นก็คือ50สอนตกิลอันติเมตของเขายิงเข็มปนาวุฒเจ้าตัวเมทันไนจะทําการโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งต่อศัตรูทั้งทีมสร้างความเสียหายไปเลย100ซและยังมีโอกาส5 0ที่จะทําให้เป้าหมายนั้นติดผลรับดาเมจหรือกระดูกหัก2รอบเมื่อศัตรูที่โดนผลรับดาเมจจะโดนดาเมจบนัสเพิ่มขึ้น5 0และยังมีโอกาสอีก100%ซที่จะทําให้เป้าหมายหลักติดผลเผ เผาไหม้จำนวน2รอบดาเมจต่อเนื่องคือ5 0และพาร์ทสสกิลสุดท้ายของเขานั่นก็คือควบคุมจักรกลทุกๆสตูที่ติดผลรับดามจจะเพิ่มพลังโจมตี10%ให้กับฝ่ายตนเองและยังทำให้สตูที่ติดผลเผาไหม้นั้นโดนบัฟอ่อนแอไป1รอบพลังโจมตีของสตูจะลดลง10%เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวเมทไนท์บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเทคนิคที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่ารา เราจะเอาไปเล่นกับพวกสายเผาไหมหรือเล่นคู่กับทัสซึมกิรวมไปถึงเจ้าตัวสิงโตบีทคิงนี่ผมบอกได้เลยว่าหนักหน่วงแน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูสกิลการแบบชัดๆนะครับโดยแรกเลยก็คือสกิลที่1ครับผมยิงมิสไซล์ครับธรรมดานี่ไงออกจากมือนะครับดาเมจเข้าไปเลย11หน่วยเพราะว่ายิงอุกกาบาตนั่นเองต่อมาก็มาดูที่สกิลอันตินะครับ จัดไปไยิงมิสไซน์ <c oughs> หนักหน่วงครับแม้แต่อุกบาตยังติดผลกระดูกหักครับคุณผู้ชมบอกได้ <c oughs> ว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างโหดเกินนะฮะ <c oughs> โหดจริงๆนะ่อุกบาตยังติดอะะ่ะคุณผู้ชมมาครับเดี๋ยวเรามาดูในด่านกันดีกว่านะฮะว่าเวลาเมท่ไนท์เนี่ยโจมตีอันติหรือโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะติดผลบัฟเยอะขนาดไหนนะครับ <c oughs> เริ่มแรกก็ขอเคลียร์ตัวไปก่อนนะฮะ <c oughs> เ้าแยบแยบกันเข้าไป <c oughs> อย่าเพิ่งตีมันตายนะเว้ยเ้า พูดปุบตายปับ๊บโอ้โหดาเมจแรงเกินมาจัดทีมาใหม่แมเมื่อกี้นี่ดาเมจเราแรงเกินไปฮะคุณผู้ชมต้องขออภัยกันด้วยลืมกาบนะครับอะตีกันไปเออตีกันไปฮึ fits, ไ่โจมตีกันไปอ,อเอาเข้าไปเร็วเร็เ,รเมทันไนเมทันไนต้องออกสกิลแล้วจังหวะนี้มานี่แน่โดนหอยทากนะครับเออไล่โจมตีคราบผมมาตุ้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 วดู ติดกระดูหักสามตัวครับแล้วยังติดเผาไหมอีกหนึ่งตัวครับคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากเลยนะฮะกับสกิลอันเทอร์เมทของเขานะครับผมโหดจริงๆเล่นคู่กับทักซึมกินี่คือแบบหมไม่อยากจะคิดสภาพนะโอ้โหนักหน่วงและถ้าเราอัพอาวุธเฉพาะของเมเท n ไนท์เป็น3ดาวนะบอกได้เลยว่าติดเผาไหมแทบทั้งทีมนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดูโจมตีธรรมาดาอ่าเรียบร้อยครับติดเผาไหมด้วย แล้วก็ตายกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับทีมผมโอเค ถือว่าเดือดอยู่พอสมควรนะเมเทไนตัวนี้นะฮะก็สําหรับใครที่มีตัวดาดองไว้อยู่นะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะสําหรับสายเทคนิคดีๆอย่างเมเทไน์อีกหนึ่งตัวนะครับเอามาคอมโบคู่กับพวกวัคซีนแมนทัตซึมากิอะไรเงี้ยคือแบบโหดมากๆเลยแล้วก็การจัดทีมของเจ้าตัวเมเทไน์นะถ้าเพื่อนๆมีเด็กดอกเนี่ยก็แนะนําเอาเด็กดอกไว้ตรงกลางหลังนะครับแล้วก็เมเทไน์นะครับอยู่ด้านหลังคู่กับเจ้าตัวเด็กดอกก็ได้แล้วก็เป็นบอลทองหรือไม่ก็เป็นทัตซึมากิด้านหน้าก็จะเป็น อะบอลทองตัวดาร์กชายหรือว่าตัวแทงตัวอื่นๆนะครับอารมณ์แบบจัดประมาณนะี้คือแบบโอ้โหเด็ดดวงมากนะครับหรือจเจ้ามีทันไหนไปอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับแล้วก็เอาทัสมกิเนี่ยมาไว้ด้านหลังแทนก็ได้นะครับบอกเลยว่า โหดพอสมควรต่อมาก็มาดูกันที่เรื่องไอเทมของเจ้าตัวมททเนไ์นะครับสำหรับไอเทมเนี่ยผมจะแนะนาหลายไอเทมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมเซตอัศาวินก็ใส่ได้เซ็ตนักดาบก็ใส่ได้หรือถ้าจะให้ดีและแจ่มๆเลยนะติดสถานะเยอะๆเลยนะครับนั่นก็คือชุดเดรเพราะผลของเซ็ตเดสนั่นก็คือเมื่อเราโจมตีเป้าหมายหลักที่ติดเอฟเฟกต์ดีบัฟนะครับหรือพวกเผาไหม้บทขคยี่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีโอกาส50%ที่จะก๊อปปี้เอฟเฟกนั้นเนี่ยให้กับศัตรูในแถวดี เดียวกันอีกด้วยบอกได้เลยว่าติดเผาไมมแทบทั้งทีมนะครับแต่ถ้าใครกลัวดาเมจมันจะน้อยก็ใส่เป็นเซ็ตอัศวินและก็นักดาบไปโอ้โหแจมสุดๆแต่ถ้าอยากได้ถึกแทงทนทานนะครับก็เป็นเซ็ตสูตรสามารถใส่ได้เช่นเดียวกันต่อมาเรื่องอั ทักษะนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายครั้งเลยอัพทักษะยังไงก็ได้เน้นอัพให้เป็น 2, 2ทุกช่องไปก่อนเพื่อ,อให้ปลดเพจตรงกลางเมื่อเราปลดเพจเสร็จแล้วนะครับถ้าเรามีเพจเลเวล3ที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็เอามาใส่ได้เลยหรือไม่ก็ใส่เป็นแผ่นราห่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเมื่อศัตรูที่ติดผลเผาไหม้นะครับหรือผลเอฟเฟกต์สกิลที่โดนดาเมจต่อเนื่องเนี่ยครั้งแรกที่มันโดนดาเมจเนี่ยมันจะโดนแรงขึ้น1,500หน่วยนะครับบอกได้เลยใครที่ชอบเล่นสายแบบตอดเผาไหม้กรัดกร่อนอะไรเ แบบใส่แผ่นนี้เข้าไปนี่ยับแทบทั้งทีมนะฮะและก่อนที่เราจะจบกันไปนะครับก็มีอีกทีมหนึ่งที่มาแนะนำนะสำหรับใครที่จะเอาเมทไนท์ไปเล่นเป็นสายเผาไหม้กาดก่อนแทง และสะท้อนดาเมจแล้วก็แนะนําเลยนะครับดวงอชุราคาบุโตและก็ราชาทะเลลึกนะครับย้ําว่าตัวนี้คือราชาทะเลลึกนะสมมุติไปก่อนวัคซีนแมนครับผมขาดไม่ได้เลยเด็กดอกนี่ก็คือเมทนไนงในนะฮะอ่ะย้ําบับเขาให้วางไปราชาใต้ดินไม่ควรพลาดครับต้องใส่และตัวสุดท้ายครับผมคุมบูอินอินฟินิตี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดทีมสะท้อนกัดก่อนอย่าง แล้วก็ตอนนี้จะมีกิจกรรมล็อกอินจำกัดเวลานะครับแจกตัวดําเหมือนเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง5ใบตลอดนะและส่วนตัวดานะครับก็จะเปิดขายอยู่ในร้านค้าเหมือนเดิมจํากัดอยู่ที่36ใบนั่นเองนอกจากนี้นะครับภายในคืนนี้เนี่ยก็จะมีพวกแพ็กเกจเติมเงินมาหลอกล่อตาล่อใจกันแบบพึบพับกันเลยทีเดียวเชียวสาหรับสายเปรตัวดานะจ๊ะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้และสิ่งสุดท้ายนี้ถา้าถามว่าคุ้มหรือไม่คุ้มบอกได้เลยว่าโคตรคุ้ม ะะสำหรับตัวเมเทอร์ไนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ในเซิร์ฟไทยได้ยาวเลยนะครับผมพอๆกับเจ้าตัวโบรอสแล้วก็ตัวคิงเผลอๆอาจจะดีกว่าโบลอดด้วยเพราะว่าโบลอดในเซิร์ฟไทยเนี่ยผมเห็นบางคนเขาเอาไว้เตะบอสอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยได้เอาลงทีม PVP สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นตัวคิงแล้วเนี่ยเมเทอร์ไนมากำลังจะเข้ามาบอกเลยนะครับควรคว้าไว้นะเอาไ้เล่นคู่กับคิงก็ได้นะครับแจมแจมดาเมจจัดจ้าน อย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นและเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกระผมแบบจริงๆและอยากจะสนับสนุนให้ผมนั้นได้ทําคลิปอย่าลืมส่งไอดีที่มีตัวดําเกิน150ใบามาให้ผมเปิดได้ที่ Facebook นักกรเหมาคมเฟสนี้เฟสเดียวนะครับใครที่ส่งมาเนี่ยผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างงามๆและเดี๋ยวผมจะไปจับให้แบบแจมๆสามใบก็ได้แล้วนะจะมีเท่าไหร่ และสิ่งสุดท้ายนี้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมทำการกดปุ่มไลค์แชร์ s u b s c r i b e และปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟจีนนะครับตอนนี้มีคลิปมาให้ดูแล้วกับการสมัครเซิร์ฟจีนและโหลดเซิร์ฟจีนรวมไปถึงการรีวิวทัตสึมากิเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าสกิลนางเนี่ยโกงมากๆอย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? You Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight Shit yeah. You ain't gonna make it You ain't ever ever gonna break it You can never beat them and they're better than you face it Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, don't give it to you straight, man There's too many of them.